الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับสำหรับ เนืมัตอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรา ให้เราได้มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้เพื่อที่จะขอบคุณต่อพระองค์และเพื่อที่จะ เอ่อ เอ่อแก้ตัวนะครับเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสได้แก้ตัวแล้วก็เตาบะห์ตัวนะครับในสิ่งที่เรานั้นพลาดพลั้งหรือว่าเผลอเรอหรือว่าเอ่อฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ในอดีตที่ผ่านมานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับอัลกุรอาน ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรานะครับซึ่งพระองค์นั้นได้บอกอะไรทุกๆทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ บอกเกี่ยวกับเรื่องอดีตและปัจจุบันและอนาคต เพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องให้ความสนใจกับอัลกุรอานนะครับเพราะว่าชีวิตของเรานี้เป็นชีวิตที่สั้นนะครับแล้วก็อัลกุรอานเนี่ยบอกเชิญชวนเราให้เรานั้นตระเตรียมเตรียมตัวเพื่อที่จะได้ไปใช้ชีวิตในในชีวิตที่ว่าในเวลาที่ยาวนานก็คือในในในสวรรค์ของพระองค์ในในโลกเกียรตินั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง ตระหนักอยู่เสมอนะครับในในฐานะที่เรานั้นได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ได้รับแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องโลกดุนยาเนี่ยนะครับแล้วก็อัลกุรอานเช่นเดียวกันอัลลอฮ์ก็ได้เตือนเราเกี่ยวกับโลกดุนยาซึ่ง ทุกวันนี้นั้นเราจะเห็นได้ว่า ฟิตนะห์นั้นนะครับมันมีอย่างรุนแรงมากนะครับฟิตนะห์นั้นมันรุนแรงมากถ้าเราไม่ยึดมั่นในอัลกุรอานตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะครับว่า ฉันได้ทิ้งไว้สองสิ่งถ้าเผื่อว่าสู่เจ้าได้ยึดมั่นมันอย่าง เข้มแข็งอย่างหนักแน่นแล้วเราก็เจ้าจะไม่หลงเด็ดขาดนั่นก็คืออะไรก็คือกิตาบุลลอฮ์วะซุนนะตีก็คือกุรอานนะครับคัมภีร์ของอัลลอฮ์แล้วก็แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะนั้นเ เราจะเห็นได้ว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอัลลอฮ์นั้นได้บอกอัลลอฮ์นั้นได้บอกกับเราว่าโลกดุนยานี้เป็นอย่างไรนะครับโลกดุนยานั้นมีธาตุแท้เป็นอย่างไร เพราะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สักขนาดไหนทักปานใดแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าเราไม่ยึดมั่นในอัลกุรอานนะครับ เราก็จะเป็นผู้ที่หลงนะครับหลงผิดนะครับเพราะนั้นขอให้เรานั้นยึดมั่นในอัลกุรอานแล้วก็ พยายามที่จะเอาอัลกุรอานมาใช้นะครับเอามาปฏิบัติให้ให้สมจริงในชีวิตประจำวันของเราเพื่อเราจะได้เป็นเป็นแบบอย่างกับชน ศาสนิกอื่นนะครับที่เขาอยู่ในความหลงผิดอยู่ในความมืดมนนะครับเขาไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรแล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับแต่อัลกุรอานได้บอกกับเรานะครับ อัลกุรอานได้บอกกับเราทุกอย่างเลยว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น อัลลอฮ์นั้นบอกกับเราว่าโลกดุนยาเป็นอย่างไรนะครับมีความท่าแท้ของมันเป็นอย่างไรและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับเราว่าจะประสบกับมุสลิมในในยุคหลังๆเนี่ยนะครับ ก่อนก่อนวันเกียรติเนี่ย ประสบเรื่องอะไร ฮุบบุตุนยาวะกะรอฮียตุลเมาต ประสบกับอัลวะฮันนะครับอัลวะฮันก็คือความอ่อนแอ ความอ่อนแอแล้วบรรดาซอฮาบะห์ก็ไม่ทราบคำว่าวะฮันเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่าอะไรคืออัลวะฮันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ตอบว่ามันคือความรักในโลกดุนยาและรังเกียจความตายนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่านะครับเราสามารถที่จะไตร่ตรองและพิจารณาถึงหะดีษบทนี้นะครับแล้วก็เอามาสามารถที่จะเอามาใช้ดูนะครับ ตรวจสอบตัวเราเองและตรวจสอบดูสภาพของสังคมมุสลิมเนี่ยนะครับ คำว่าอัลวะฮันความอ่อนแอเนี่ย ความอ่อนแอนี่คืออะไร คือความอ่อนแอที่ว่าเราเนี่ยทำอะไรได้ทุกอย่างเลยเพื่อโลกดุนยานี้ นะครับเราเนี่ยมีความเข้มแข็งที่จะทำอะไรได้ทุกอย่างเพื่อโลกดุนยาเราจะตื่นขึ้นมา ในเวลาที่ ตะฮัจญุดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาในเวลาที่ซุบฮีแต่ตื่นขึ้นมาในเวลาของตะฮัจญุดก็ตื่นได้ เพื่ออะไรเพื่อไปแสวงหาปัจจัยยังชีพเพื่อโลกดุนยานะครับ เพราะนั้น แต่แต่แต่เมื่อ เมื่อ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 เพื่อเมื่ออะไรเมื่อเราจะตื่นขึ้นมาเพื่อโลกอาคิเราะห์เนี่ย เพื่อที่จะขอบคุณต่ออัลเลาะห์เนี่ย เราจะเป็นผู้ที่อะไรเป็นผู้ที่อ่อนแอ อ่อนแอพี่น้องก็ลองดูว่าพี่ว่ามุสลิมจำนวนจำนวนมากมายมหาศาลที่ว่าซุบฮีน่ะเขาไม่ตื่นนมาซอย่าว่าแต่มามัสยิดเลยนะครับเขาไม่ตื่นนมาซเพราะอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยเกิดความอ่อนแอขึ้น ความอ่อนแอก็คือไม่ไหวที่จะลุกขึ้นมาทำการนมาซนั่นเองไม่ไหวที่จะลุกขึ้นไม่มีความแข็งเข้มแข็งที่จะลุกขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะเตรียมตัวเพื่ออนาคตหลังความตายของเขา เพราะอะไรเพราะเขารักในโลกดุนยาเขาสามารถที่จะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปไหนมาไหนเพื่อที่ว่า จะ แสวงหาโลกดุนยาเนี่ยเขาทำได้เขาเข้มแข็ง แต่เมื่ออะไรเมื่อเขารักในโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์แล้วก็ความอ่อนแอจะเกิดกับเขานี่คือความอ่อนแอที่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 มีความหมายบอกกับเราชัดเจนเลยนะครับว่าอ่อนแอเพราะอะไรอ่อนแอลุกขึ้นมาเพื่อทำการละหมาดไม่ได้นี่แหละคือความอ่อนแอเพราะอะไรก็เพราะว่าเขาเนี่ยรักโลกดุนยามากกว่าถ้าเขารักโลกอาคิเราะห์มากกว่าซึ่งโลกอาคิเราะห์น่ะจะเป็นเวลาที่ยาวนานนะครับ เขาจะต้องเตรียม เขาเขาสมควรที่จะยืนทั้งคืนก็ได้เพื่อโลกอาคิเราะห์แต่นี่อัลลอฮ์ให้เขาลุกขึ้นมาทำการละหมาดฟัจรี นะครับในเวลาห้าเวลาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำได้เพราะอะไรเพราะเขารักในโลกดุนยามากกว่านะครับด้วยเหตุนี้ทำให้เขาเกิดความอ่อนแอนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าพี่น้องมุสลิมจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยมีความอ่อนแอเพราะอะไรเพราะเขารักในโลกดุนยามากกว่ารักอาคิเราะห์แล้วเขารังเกียจความตายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดความตายเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เป็นอะไร สิ่งที่เป็น โครงการ ธุรกิจโครงการอะไรต่ออะไรที่เขาได้วางไว้น่ะมันก็จะไม่มีความหมายมันก็จะหมดความหมายเลยเพราะว่าเขาเตรียมโครงการอะไรไว้มากมายเพื่อที่ว่าจะให้เขานั้นมีชีวิตอยู่ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้เรานั้นนะครับมา ใช้สติปัญญาคิดให้มากเพราะว่าตอนนี้ทุกทุกวันนี้นะครับโลก สิ่งที่เป็นฟิตนะห์นั่นอ่ะมันมีอยู่มากมายผมจะขอยกตัวอย่างขอยกหะดีษอัลกุรอานมาสัก สองสามอายะห์นะครับในซูเราะห์ในตอนต้นของซูเราะห์อัลมุมินูนนะครับอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกอดอัฟละฮัลมุมินูน ซึ่งมีความหมายว่า แน่นอนบรรดาผู้ศรัทธาได้ได้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับอิน อัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนบรรดาผู้ซึ่ง นะครับ บรรดาบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้นอบน้อมถ่อมตนในเวลานมาซของเขานะครับวัลลซีนะฮุมอานิลละกวิมุอริดูนและบรรดาผู้ที่ พวกเขาเป็นผู้ผินหลังให้ จากเรื่องไร้สาระต่างๆนะครับ วัลลซีนะฮุมลิซซะกาติฟาอิลูนและบรรดาผู้ซึ่งพวกเขาบริจาคซะกาตนะครับวัลลซีนะฮุมลิฟูรูจิฮิมฮาฟิซูนและบรรดาผู้ซึ่งรักษาสิ่งพึงสงวนนะครับของพวกเขานะครับยกเว้นเอ่ออิลลา อิลลาอะลาอัซวาจิฮิมเอามามาละกัตไอมานุฮุมฟะอินนะฮุมฆอยรุมาลูมีนเว้นแต่แก่แก่บรรดาผู้ที่แก่ภรรยาของพวกเขาหรือมือผู้ที่มือขวาของพวกเขาได้ครอบครองก็คือเป็นทาสีนั่นเองนะครับ และเมื่อเขาเขากระทำเช่นนี้นั้นในกรณีนี้นั้นพวกเขาจะไม่ถูกตำหนิ ฟะมันอิบตะกอวะรออะซาลิกะฟะอุลาอิกะฮุมุลอาดูนฉะนั้นผู้ใดแสวงหาอื่นจากนั้นชนเหล่านั้นพวกเขาก็จะเป็นผู้ที่ละเมิด แล้วก็อายะกุรอานอายะเหล่านี้นั้นนะครับ มีถึงวัลลซีนะฮุมลิอามานาติฮิมวะอะฮดิฮิมรออูนและบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้เอาใจใส่ต่อเรื่องที่ได้รับมอบหมายก็คืออามานะห์ต่างๆนะครับที่อัลลอฮ์มอบหมายหรือว่าผู้ พี่น้อง พี่น้องมุสลิมหรือว่าพี่น้องเพื่อนมนุษย์เขามอบหมายให้กับเขาเขาก็รักษาสัญญาเหล่านั้นนะครับ วัลลซีนะฮุมอะลาศอลาวาติฮิมยูฮาฟิซูนและบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้รักษาการละหมาดของพวกเขาหมายถึงว่าการละหมาดทุกเวลาเนี่ยรักษาให้สมบูรณ์แบบนะครับอุลาอิกะฮุมุลวาริซูนเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ ชนเหล่านั้นคือผู้เป็นเป็น ชนเหล่านี้แหละพวกเขาเป็นทายาทนะครับอัลลซีนยาริซูนัลฟิรดาซะฮุมฟีฮาคอลิดูนซึ่งพวกเขาจะได้รับมรดกสวนสวรรค์ชั้นฟิรดาพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลนาน นะครับ ซูเราะห์อัลมุมินูนนะครับตอนต้นเนี่ยนะครับถึงประมาณ สิบ สิบเอ็ด อายะห์เนี่ย บอกกับเรานะครับซึ่งผมจะขอเน้นเฉพาะอายะห์ที่สามนะครับอายะห์ที่สามเนี่ยเพราะว่าถ้าเราจะพูดทั้งหมดเนี่ยมันเวลามันไม่ไม่ไม่อำนวยนะครับ เอ่อเอ่ออัลลอฮ์บอกว่าอะไรแน่นอน ผู้ที่เป็นผู้ศรัทธานั้นได้รับความสำเร็จแล้วเพราะนั้นความสำเร็จนั้นอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติไม่ได้อยู่ที่ความรู้ไม่ได้อยู่ที่อะไรทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับอะไรความศรัทธาถ้าเราถ้าผู้ใดก็ตามศรัทธาต่ออัลลอฮ์มีความอีมานต่ออัลลอฮ์นั่นคือ นั่นคือพื้นฐานแห่งความสำเร็จนั่นเองนะครับ อัลอัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชูนผู้ที่สำเร็จนั้นคือผู้ที่อะไรเขามีความ นอบน้อมในการละหมาดก็คือมีคุชัวหมายถึงว่าการละหมาดของเขาเนี่ยจะต้อง จิตใจของเขาเนี่ยในเมื่อร่างกายของเขาอยู่ในการละหมาดจิตใจของเขาก็จะต้องอยู่กับอัลลอฮ์ด้วยหมายถึงว่าจะต้องคิดในความหมายของที่สิ่งที่เขาอ่านหรือถ้าคิดไม่ไม่ไม่เป็นคิดไม่ทันก็ให้เขานั้นมีจิตใจอยู่กับการละหมาดไม่ไปนึกถึงเรื่องของธุรกิจไม่ไปนึกถึงเรื่องของอะไรที่อยู่นอกนอกการละหมาดนั่นเองนะครับ เพราะนั้น ให้เราเนี่ยนะครับถามตัวเราเองอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานอายะห์เนี่ยนะครับในซูเราะห์อัลมุมินูนน่ะ และเราเนี่ยเป็นผู้ที่มั่นใจเราเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับ เราอัลลอฮ์บอกว่าคนที่มีลักษณะเช่นนี้นั้นเขาจะรับเขาจะเป็นทายาทผู้สืบมรดกนั่นเองสืบมรดกก็คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้เนี่ยเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยนะครับเรามีความคิดบ้างไหมว่าเราจะต้องทำให้การละหมาดของเรานั้น เป็นการละหมาดของผู้ที่ เป็นผู้ที่ได้รับ ได้รับอะไรมรดกก็คือสวนสวรรค์จากอัลลอฮ์หรือว่าเราละหมาดแต่ละวันเนี่ยซึ่งอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งว่า ผู้ศรัทธาทั้งหลายจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์และจงให้แต่ละชีวิตนั้นคิดดูว่าเขาได้เตรียมอะไรไว้บ้างสำหรับวันพรุ่งนี้ก็คือหลังความตายนะครับและจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เพราะนั้น เราเนี่ยนะครับที่เราละหมาดอยู่ทุกวันเนี่ย เราคิด พิจารณาบ้างไหม คิดไตร่ตรองบ้างไหมว่าการละหมาดของเราเนี่ยเป็นการละหมาดของชาวสวรรค์หรือไม่ นะครับให้เรานะคิดด้วยว่าเออการละหมาดที่เราละหมาดมาตั้งสามสิบสี่สิบปีเนี่ยมันเป็นการละหมาดที่ถูกต้องตามที่อัลลอฮ์บอกว่า เขามีความคูชัวมีความถ่อมตนในการละหมาดและคนเหล่านี้แหละจะได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ เราเคยคิดบ้างไหมหรือว่าเรา ให้เราได้ละหมาดไปแล้วก็แล้วกันไปก็จบจบไป โดยที่เราไม่ได้คิดเลยว่าเอ๊ะการละหมาดของเราเนี่ยถูกต้องตามที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานไหมว่าเขาได้รับความสำเร็จและเขาจะได้เป็นทายาทของสวนสวรรค์อัชลฟิรดาวนั่นนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้เรานั้นนะครับอยู่กับตัวเราเองบ้างในแต่ละวันเนี่ยอยู่เงียบๆกับตัวเราเองบ้างในแต่ละวันเพื่อที่เราจะคิดไตร่ตรองคิดคำนวณหรือว่าคิดทบทวนตัวเองว่าเรานั้นน่ะการละหมาดของเรานั้นน่ะมันได้พัฒนาบ้างไหม หรือว่ามันเป็นการละหมาดแบบสังขตายไปไปแบบนั้นตั้งแต่แรกเริ่มจนกระทั่งถึงทุกวันนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราตรวจสอบตัวเราเองนะครับอย่าพยายามเมื่อเรามีความสามารถที่จะไปวิเคราะห์คนอื่นเขาเนี่ยเราขอให้เราใช้เวลาในการวิเคราะห์ตัวเราเองด้วยว่า เรานั้นเป็นบุคคลที่ อัลลอฮ์บอกไว้ว่าเขาได้รับความสำเร็จแล้วเขาเป็นผู้ที่สืบทอดทายาทของสวนสวรรค์ชั้นฟิรดาส์แล้วหรือยังนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยก็สำคัญมากเลยนะครับ เมื่อเราดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะสำคัญอะไรแต่ว่าอัลลอฮ์นั้นเอาเอาเรื่องนี้นะครับมาไว้ในในอะไรใน ใน ในลักษณะของประเภทที่สามก็คือประเภทแรกผู้ศรัทธาประเภทที่สองผู้ที่มีความ คุชัวในการละหมาดประเภทที่สามคือผู้ที่และบรรดาผู้ที่พวกเขาผินหลังเป็นผู้ที่ผินหลังให้จากการจากเรื่องไร้สาระต่างๆเพราะนั้นทุกวันนี้พี่น้อง ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกว่ามีฟิตนะห์อย่างมากมายนะครับฟิตนะห์ที่มาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ถ้าเราจะคิดแล้วนั่นน่ะอาจจะแปดสิบถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับในเรื่องในสิ่งที่มาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่องเกมไม่ว่าเรื่อง social network อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของสินค้าการค้าขายธุรกิจอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ย ที่ เราเนี่ยจะตกหลุมพรางในเรื่องที่ไร้สาระในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมากมายเพราะฉะนั้น ถ้าเราเนี่ยนะครับ ใช้เวลาในแต่ละวันของเราเนี่ยนะครับ ในสิ่งที่ ทุกอย่างที่เราท่องในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเหมือนกับเป็นเป็นการท่องในโลกกว้างเลยอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเราไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปดูตรงนั้นดูตรงนี้ดูอะไรต่อดูอะไรเนี่ยนะครับเรื่องความเจริญทางทางเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยแต่เราไม่มีความสามารถที่จะทำการอ่านอัลกุรอานซึ่งมันเป็นความดีที่ชัดเจนเลยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็น ทุกๆตัวอักษรนั้นนะครับในอัลกุรอานน่ะเป็นสิบความดีแล้วและและสิบความดีน่ะนะครับอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนผลบุญให้อีกเพิ่มความเพิ่มพูนความดีให้อีกแต่พี่น้อง จะเห็นได้ว่าคนเราพี่น้องมุสลิมเนี่ยจำนวนมากมายที่ว่าเขาไม่มีเวลาให้กับการอ่านอัลกุรอานแต่เขาสามารถที่จะให้เวลากับอินเทอร์เน็ตเนี่ย เป็นเวลายาวนานนะครับเพราะนั้น <coughs> ที่อัลลอฮ์บอกในในอัลกุรอานอายะนี้บอกว่าและบรรดาผู้ซึ่ง <coughs> เขาหลีกห่างผินหลังให้กับสิ่งที่ไร้สาระนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ไร้สาระนี่แหละ ที่จะทำให้เรานั้นมีจิตใจที่แข็งกระด้างนะครับสิ่งที่ไร้สาระนี่แหละที่จะทำให้เรานั้นสูญเสียเวลาในการที่จะสร้างอนาคตของเราในสวนสวรรค์นะก็คือหลังความตายนั่นเองนะครับเพราะนั้น เอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ขอดุอานะครับจาก จากสิ่งหนึ่งนะครับก็คือหลายๆอย่างแหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งนั้นก็คืออะไรอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลฮัมมิวัลฮะซันวะอาอูซุบิกะมินัลอัจซิ วัลกะซัลตรงนี้ที่ผมอยากจะจะจะเน้นก็คือขอโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องฉันให้พ้นจากอะไรพ้นจากอัลอัจซ ก็คือความไร้สมรรถภาพวัลกะซัลแล้วก็ความเกลียดค้านนะครับเพราะนั้น คนมุสลิมเนี่ยนะครับจะต้องพยายามตรวจสอบตัวเองว่าเรานั้นน่ะมีความไร้สมรรถภาพหรือไม่ก็คือไร้สมรรถภาพที่จะทำให้เรานั้นน่ะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ดีนั่นเอง เรานั้นเป็นผู้ที่เข้มแข็งในเรื่องการแสวงหาปัจจัยยังชีพแต่ในขณะที่เรานั้นน่ะเรื่องของการแสวงหาอาคิเราะห์นั้นเราเป็นผู้ที่ไร้สมรรถภาพไม่มีความสามารถที่จะแม้จะอ่านกุรอานสักหน้าหนึ่งน่ะเราไม่มีความสามารถเราไร้สมรรถภาพและก็เรามีความเกลียดค้านนะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงขอดุอาให้เรานั้นให้เราพ้นจากความเกลียดค้าน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกียจค้านในที่นี้มันตีมันกินความหมายทั้งหมดแหละในเรื่องของความเกียจค้านเพราะฉะนั้นคนมุสลิมเนี่ยนะครับคำว่าความคำว่าขี้เกียจเนี่ย จะต้องเป็นคำที่ไม่หลุดออกมาจากปากของมุสลิมนะครับเพราะอะไรเพราะชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ยาวไกลเราจะอยู่ในโลกดุนยาแล้วเราก็จะไปสู่อาคิเราะห์เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าเราจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่อีกยาวนานเพราะฉะนั้นคำว่าขี้เกียจคำว่าเกียจค้านเนี่ยจะต้องเป็นคำที่ไม่ออกมาจากปากของคนมุสลิมเพราะเรานั้นจะต้องเตรียมเตรียมชีวิตของเราเตรียมอนาคตของเราเพื่อที่เราจะไปได้ไปอยู่ในสภาพที่ดีงามที่ดีในในโลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้น เราทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในโลกดุนยานั้นขอให้เราทำด้วยความขยันขันแข็งเพื่อที่เราจะได้เตรียมชีวิตที่ดีของเราในอนาคตเพราะฉะนั้น เมื่อเรามุสลิมนั้นนะครับเมื่อเรามีความรักในโลกอาคิเราะห์แล้วเนี่ยแน่นอน ความรักในโลกอาคิเราะห์นั้นอ่ะก็จะบอกกับเราเองว่าเราสมควรที่จะใช้ชีวิตในโลกดุนยาอย่างไรนะครับไม่ให้เสียเวลาไปเปล่าๆแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์และเพื่อที่อัลลอฮ์นั้นจะได้ อภัยโทษในความผิดของเราขอให้เราอย่าคิดนะครับว่า เรานั้นน่ะจะเข้าสวรรค์แบบฟลุกๆนะนะครับใช้ขอใช้คำว่าฟลุกเนี่ยนะครับว่าเออทำทำไปแล้วก็อยู่ๆก็ได้เข้าสวรรค์แบบฟลุกๆเนี่ย คำนี้อย่าได้ได้คิดเพราะอัลลอฮ์บอกแล้วว่าอย่าคิดนะว่าจะได้เข้าสวรรค์ในเมื่อเหตุการณ์ในโลกในในในยุคก่อนที่เกิดขึ้นกับบรรดาซอฮาบะห์และท่านท่านนบีนั้นไม่เคยเกิดกับพวกท่านแล้วท่านอยู่แบบสบายๆโดยที่ว่าไม่ได้ไม่ได้คิดเลยว่าเอ๊ะการละหมาดของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะตั้งแต่ละหมาดมาตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยมันเป็นความละหมาดที่คุชัวไหม แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมเราก็ไม่ได้พยายามที่จะพัฒนาเนี่ยแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็ละหมาดหมาดไปก็จะได้เข้าสวรรค์เองนั้นแบบฟุกๆนั้นขอให้เลิกคิดนะครับขอให้เราตั้งใจอย่างเต็มที่และทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้ความพึงพอใจจากอัลลอฮ์และสวนสวรรค์จากพระองค์นะครับขอพระองค์ทรงโปรดแนะนำนำทางของเรานะครับและพี่น้องของเราที่ยังละเมิดหรือว่ายัง ปล่อยปละละเลยเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของอัลลอฮ์นะครับในการที่เราจะรักษาอามานะห์ที่อัลลอฮ์มอบหมายกับเรานะครับขออัลลอฮ์ทรงโปรดให้เรานั้นได้ตายนะครับไปหาพระองค์ในสภาพที่พระองค์พึงพอใจนะครับแล้วก็ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของพระองค์อะกูลกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม